วัสดุที่ใช้ในการห่อขนมใส่ไส้ของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนี่นะคะ อันนี้จะเป็นทางมะพร้าวนะคะ ไปตัดในสวนคุณยายค่ะ ก็นำมาเช็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ ตัดเขาเป็นใบแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน แล้วก็ส่วนตัวนี้เราจะมาทำเป็นไม้กลัดนะคะ นี่นะคะ ทำประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ กรรไกรตัดค่ะ ทำให้เขาเป็นแนวเฉียงๆนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะทำประมาณนี้นะคะ ไม่กัดนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน ทีนี้ค่อยไปทำต่อนะคะ ทีนี้มาดูส่วนของใบตองนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็เช็ดทำความสะอาด ทางข้างหน้าข้างหลังนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกรรไกรมาตัดนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านในเราก็จะตัด เหมือนกันค่ะ เราก็จะหาตรงที่เป็นใบตอง ที่มันเป็นช่วงที่เขาสั้นนะคะ จะทำความสะอาดก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ นำมาตัดนะคะสำหรับรองด้านในนะคะ ตัดลักษณะเดียวกันค่ะ แต่ว่าเล็กกว่านะคะ นี่นะคะใบตองของเราก็จะเตรียม2ขนาดนะคะ อันนี้ไว้ด้านนอก อันนี้ไว้ด้านในนะคะ เดี๋ยวแม่ขอเตรียมใบตองให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำส่วนของหน้าขนมกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี หัวกะทิ1กิโลนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ150กรัมค่ะ เกลือ 1ช้อนโต๊ะ น้ำตาล3ช้อนโต๊ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำเกลือลงใส่ไปก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็แป้งนะคะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะทีนี้เรานำไปตั้งไฟเลยค่ะ ทีนี้เราลดไฟลงนะคะหม้อเริ่มเดือดแล้ว โอเคตอนนี้แป้งเราเริ่มสุกแล้ว ปิดแก๊สกันเลยนะคะ นี่นะคะ สุกแล้วเรียบร้อยทีนี้เราไปเตรียมในส่วนของตัวไส้กันเลยนะคะ มาเตรียมในส่วนของตัวไส้ข้างในนะคะ หลังจากที่เราเตรียมตัวหน้าขนมแล้ว ส่วนผสมในตัวแป้งนะคะก็จะมีฟักทองนะคะฟักทองนำไปนึ่งนะคะ แล้วก็นำมายี เอาเฉพาะเนื้อนะคะเสร็จแล้วเอามาผสม กับแป้งข้าวเหนียวนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสัดส่วนตัวนี้จะไม่ตายตัวนะคะเพราะว่าเขาจะขึ้นอยู่กับตัวฟักทองนะคะ ว่าฟักทองลูกนั้นน้ำเยอะหรือเปล่านะคะถ้าน้ำเยอะเราก็ใส่แป้งลงไปเยอะนิดนึงค่ะ แต่ว่าต้องนวดให้แป้งเขาได้ประมาณนี้นะคะคือเขาจะต้องร่อนออกจาก ตัว ภาชนะนะคะนี่นะคะเขาจะไม่ติดเลยนะคะประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวไส้ตัวนี้จะใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะ แม่อ้อยนำไปผัดค่ะ ไปผัดกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวครึ่งหนึ่งน้ำตาลทรายครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนผสมก็จะมีเกลือ มะพร้าวทึนทึกน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายนะคะ ผัดให้ได้สีประมาณนี้นะคะ ผัดจนแห้งอะค่ะแล้วก็นำเขามาปั้นเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ เล็กใหญ่นี้ตามชอบนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปั้นตัวไส้ขนมกันเลยนะคะ นี่นะคะ เขาจะประมาณกันนะคะ ตัวแป้งกับตัวไส้นะคะ ใส่ลงไปนะคะแล้วก็ ปิด ประมาณนี้ค่ะ ค่ะยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอปั้นให้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการห่อกันค่ะ หลังจากที่เรา ทำตัวไส้ข้างในเสร็จแล้วนะคะทีนี้เรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ใบตอง2ขนาดนะคะ ที่เราตัดกันไว้นะคะ นำใบตองแผ่นใหญ่นะคะแล้วก็ตามด้วยแผ่นเล็กนะคะประกบแบบนี้นะคะ แล้วก็นำตัวหน้าเลยค่ะวางรองลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็ปิดด้วย ตัวหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วทีนี้เวลาเราห่อนะคะ ประกบสองข้างนะคะ ประกบสองข้างเข้ากันค่ะ แล้วก็ใช้มือ กดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พับเข้ามา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ใช้มือดันแบบนี้ค่ะ ห่อเข้ามาแบบนี้นะคะ นำมาใส่แบบนี้ เป็นตัวเตี่ยวรัดเขาไว้นะคะ ใช้ไม้กลัดกลัด เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรนะคะตัดปลายให้เฉียงนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ1ห่อนะคะเดี๋ยวแม่อ้อยขอห่อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะหลังจากที่เราห่อเสร็จนะคะเราก็นำมาเรียงใส่ในซึ้งนะคะ เรียงแบบนี้นะคะ นี่ก็จัดใส่ซึ้งเรียบร้อยนะคะทีนี้แม่อ้อยจะนำไปนึ่งนะคะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะไม่เกินนี้นะคะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะ
ขนมเราก็นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักให้เย็นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันค่ะ
ทีนี้ขนมเราก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาแกะดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูไส้ข้างในนะคะว่าเป็นไงนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับขนมใส่ไส้ฟักทองของเรานะคะ เดี๋ยวสัดส่วนยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ ถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ